อุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งกัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบกันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
รวมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร
ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีผอ.แล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านจากทางวิทยุแล้วก็ทาง Facebook Live ด้วยนะคะ พบกันในรายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาค่ะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์นะคะ และก็ทาง Facebook Live ค่ะ ในวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยงครึ่งถึงเวลา บ่ายโมงตรงค่ะ พบกับดิฉันส้มโอกรวิการนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ค่ะ แล้วก็ท่านผู้ชมที่รับฟังอยู่ทาง Facebook Live อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ควบคุมเสียงนะคะ โดยพี่โอเล่การทีลาลิขิตค่ะ สำหรับ Facebook Live ค่ะ ควบคุมโดยน้องเบนกิติชาญชนยุทธนะคะ วันนี้ค่ะวิทยากรวันนี้ค่ะผอ.สมควรต้นจาน สวัสดีครั้งนึงค่ะผอ.
ครับ ครับสวัสดีครับน้องส้มครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะครับ ครับ
ค่ะวันนี้อากาศครึ้มๆกับมีฝนปล่อยๆเล็กๆด้วยเมื่อวานที่กรุงเทพ
ครับ นะ
เป็นยังไงบ้างคะผอ.คะ
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอากาศที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับในช่วงวันที่ยี่สิบแปดแต่ว่าก็จะมีมากกว่านี้ก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศ
ค่ะ
ไปนะครับคือช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่สองนะยี่สิบเก้า ตุลาคมถึงวันที่สองพฤศจิกายน นะครับวันนี้ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะสูงขึ้นนะครับโดยจะมีเมฆเพิ่มขึ้นแล้วก็ ในภาคอีสานเองก็เริ่มจะมีฝนเข้ามานะครับโดยอาจจะเริ่มทาง ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางนะครับแล้วก็จะไปทางภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะครับตรงนี้ก็เนื่องจากว่าณขณะนี้เวลานี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูจาก แผนที่อากาศผิวพื้นนะที่น้องเว้นแสดงเนี่ย ก็จะเห็นว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยยังปกคลุมนะครับเส้น หนึ่งพันสิบสี่ หนึ่งพันสิบหก เนี่ยยังอยู่ในบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ลงมาต่ำนะในขณะที่ภาคใต้เองนะครับเราก็มีร่องมรสุมพัดผ่านรวมทั้งตัวหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ในบริเวณทางด้านชายฝั่งประเทศประเทศเวียดนามนะครับซึ่งก็คาดว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีการขยับตัวนะครับเข้ามาตามแนวร่องมรสุมนะครับซึ่งถ้าเวลาหย่อมความกดอากาศต่ำ เคลื่อนตัวมาเนี่ยก็จะทำให้ในบริเวณภาคอีสานตอนล่างนะครับภาคตอนออกหรือแม้กระทั่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคกลางนะครับแล้วก็ภาคเหนือภาคใต้เนี่ยเราก็จะมีฝนเพิ่มเข้ามาอย่างน้อยก็คือ ที่เห็นชัดก็คือมีเมฆเนาะมีเมฆมากแต่เรื่องของฝนนี่ก็อาจจะต้องมาดูว่าจะมีปริมาณ อยู่ในเกณฑ์ไหนส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนเล็กน้อยปานกลางเนาะ
ค่ะ
อาจจะมีฝนหนักได้บางจุดเช่นเดียวกันนะครับจากอิทธิพลของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็ร่องมรสุมซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะขยับขึ้นมานะครับพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบนได้มากขึ้นในช่วงดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาก็เลยได้มีการออกประกาศแจ้งเตือนนะครับที่ที่เป็นห่วงมากที่สุดตอนตอนนี้ก็คือเรื่องของพี่น้องเกษตรกรและน้องส้ม
ค่ะ
เพราะว่าบางพื้นที่นะพี่น้องที่กำลังเก็บเกี่ยวนะตากผลผลิตอยู่ณขณะนี้ก็ อาจจะถ้าเกิดมีฝนมานะก็อาจจะได้รับความเสียหายได้นะนอกจากจะ
ค่ะ
น้ำท่วมขังนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความชื้นสูงนะครับผลผลิตอาจจะขายไม่ได้ราคา
ค่ะ
แสงแดดอาจจะไม่ค่อยดีช่วงนี้
อา อุณหภูมิเรียกว่าอุณหภูมิยัง
นะครับและอุณหภูมิ ยัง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 มีความชื้นสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ไปเนี่ยก็อาจจะต้องระวังกันนิดนิดนึงนะครับเริ่มตั้งแต่ภาคอีสานนะครับภาคตอนออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ก็จะไล่ตามสเต็ปนะที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นระยะนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงหนึ่งที่หลายคนก็อาจจะถามนะน้องส้มว่าเอ๊ะทำไมเราประกาศเข้าสู่หน้าหนาวแล้วแต่อากาศมันไม่ค่อยหนาว
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับหลายคนก็ยังสงสัยว่าสาเหตุทั้งนี้ก็เนื่องจากว่า ในปีนี้เองเนี่ยตัวหย่อมตัวมวลอากาศเย็นนะครับซึ่งขณะนี้เองก็พยายามจะแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนนะครับบางพื้นที่ก็อาจจะเย็นได้อยู่อย่างเช่นเท่าที่ตั้งแต่ที่เราประกาศมา
ค่ะ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มาเนี่ยนะครับบริเวณทางด้านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนี่ก็อากาศเริ่มเย็นลงแล้วล่ะ
ค่ะใช่
นะครับแต่ว่าอาจจะเย็นลงมายังไม่ถึงภาคกลางภาคอีสานตอนล่างตอนกลางภาคตอนออกเที่ยวนครปริมณฑลก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกนะครับแต่ว่าจากนี้ไปก็ยังคงต้องเจอสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอยู่นะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ยังเป็นช่วงต้นต้นฤดูอยู่
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะช่วงต้นฤดูเนี่ยอาจจะมีลมที่เปลี่ยนแปลงไปได้แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็อาจจะมาจากเรื่องของปรากฏการณ์ใหญ่ที่เรายังติดตามอยู่ก็คือเรื่องของลานิญาเนาะ
ค่ะ
ช่วงตั้งแต่ช่วงเดือนต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยก็ถือว่าจะเข้าอยู่ในโหมดที่เรียกว่าเป็นลานิญาอ่อนๆนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นลมเรื่องของลมเรื่องของความชื้นนี่ก็จะเข้ามาเติมในบ้านเราอยู่เรื่อยนะครับฝนก็จะเข้ามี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 เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็คาดว่าสักกลางเดือนพฤศจิกายนนะฝนอาจจะลดลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เป็น
ค่ะ อา ค่ะ
เกษตรกรช่วงนี้ต้องระวังนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรียก เรียกได้ว่าอากาศครึ้มๆเหมือนจะหนาวแต่ยังไม่หนาว
ครับ แต่ยังเอ่อเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวอบอุ่นเดี๋ยวเราร้อนเดี๋ยวมีฝนนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือยังเป็นห่วงเรื่องของการสุขภาพร่างกายนะครับหลายคนก็อาจจะเจ็บป่วยจะไปแล้วอีกหนึ่งคน
ค่ะ อา ค่ะตอนนี้ หนูไปแล้วเสียง เสียงไปแล้วหนึ่งคน
นะโดยเฉพาะเด็กเล็กเนาะแล้วก็ผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะเปิดเทอมด้วยช่วงนี้กำลังเปิดเทอมด้วยนะคะ
นะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ
ค่ะ
อาจจะเจอทั้งฝนบางวันตอนเช้าอากาศเย็นบ่ายมาเจอฝนอะไรอย่างเงี้ยครับฝนเนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่ไม่ถึงขนาดที่เรียกว่าตกหนักนะแต่ว่าเป็นฝนเรียกว่าตกตกหยุมหยิมนี่ก็อาจจะเป็นหวัดได้ง่ายนะครับ
อา ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูสภาพอากาศรายภาคแต่ละภาคกันบ้างค่ะ ผอ.คะเป็นอย่างไรบ้างคะ
สำหรับในรายภาควันนี้ก็ในภาคเหนือนะครับยังคงให้มีฝนเกิดขึ้นได้อยู่บ้างแต่ก็น้อยนะครับร้อยละสิบของพื้นที่อากาศยังคงเย็นตอนเช้าอยู่นะครับอุณหภูมิต่ำสุดนี่ก็จะอยู่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศา บริเวณที่มีฝนก็อาจจะอยู่ในบริเวณจังหวัดตากนะครับกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ นะครับส่วนส่วนในช่วงนี้ยอดดอยยอดภูนี่ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงอากาศหนาวอยู่นะบางพื้นที่อย่างเช่นที่ดอยอินทนนท์เนี่ยนะครับอุณหภูมิก็ยังอยู่ในประมาณสักแปดหรือเก้าองศานะต่ำสุดก็คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ในเลนส์นี้แหละครับก็คือ แปดถึงสิบเจ็ด องศายังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับก็เป็นลมหนาว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับภาคอีสานครับยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับฝนมากกว่าภาคเหนือหน่อยก็คืออยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับบริเวณจังหวัดสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางด้านบริเวณอีสานตอนใต้นะครับ แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศานะครับยอดภูอากาศยังคงเย็นถึงหนาวอยู่นะครับอย่างหลายคนอาจจะต้องเที่ยวเนาะอย่างเช่นไปถึงภูภูกระดึงหรือภูเรือนะครับอุณหภูมิต่ำสุดช่วงนี้ก็
ค่ะ
สิบสี่ถึงสิบแปด องศาก็ยังพอสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นได้อยู่นะครับส่วนลมช่วงนี้ก็ยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือครับ สิบถึงสิบ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางครับมีเมฆเป็นส่วนมากนะฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับภาคตะวันออกมีฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็จะเน้นบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับอุณหภูมิต่ำสุดช่วงนี้ภาคตะวันออกก็ยังอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศานะครับทะเลก็ยังคงมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรคลื่นห่างห่างฝั่งออกออกไปก็อาจจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็สูงมากกว่าสองเมตรได้นะครับยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร สิบ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองจริงๆภาคใต้ตอนนี้ก็เริ่มมีฝนลดลงแล้วนะน้องส้ม
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นนี่ก็เรียกว่าตก
สัปดาห์ที่แล้วนี้
สับกระหน่ำ summer sale พอสมควรนะครับวันนี้ก็ให้เพียงร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับมีฝนตกหนักบางแห่งก็เน้นอยู่ในบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
คลื่นลมเนี่ยอาจจะแบ่งออกเป็นสองตอนนะครับจังหวัดชุมพรขึ้นมาเนี่ยลมแปรปรวนนะครับทิศทางลมแปรปรวนแล้วก็ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลื่นลม หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองขึ้นสูงมากกว่าสองเมตรแต่ถ้าตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ลงไปนะครับลมแปรปรวนอยู่แต่ว่าความเร็วลมมากกว่านี้ขึ้นนิดนึงนะครับลดลงมานิดนึงนะครับ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงมากกว่าสองเมตรได้นะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนมากก็บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับคลื่นลมก็อาจจะแบ่งออกเป็นสองตอนเช่นกันนะครับก็สูงโดยประมาณก็ หนึ่งถึงสอง เมตร โดยประมาณก็ประมาณสูงหนึ่งถึงหนึ่งเมตรนะครับแต่ว่าความบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรได้นะครับปิดท้ายด้วยกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะวันนี้อยู่ไม่เมฆมากนะครับ มีฝนร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดของกรุงเทพมหานครช่วงนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศานะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นสภาพอากาศรายภาคแต่ละภาคของพยากรณ์อากาศวันนี้นะคะ
ครับ
ขออนุญาตรับสายจากทางบ้านนะคะ ท่านผู้ท่านผู้ฟังสามารถโทรทักทายกันมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ถึง สี่ ค่ะ สายแรกของวันนี้นะคะ คุณอาหนุ่มน้อยจากเพชรบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอาหนุ่มน้อย
สวัสดีครับทั้งสองท่านเลย
ค่ะ
สวัสดีครับ
แหม
ลม
ตั้งใจเต็มที่เมื่อเช้าเข้าไม่ได้เด็ก
ครับ อ๋อครับ
<laughs> เอาละพอรู้ข่าวว่ามียอมมียอมดีใจ
อ่าครับ
มันจะกระทบเข้ามามาระดับประเทศไทยนี่ อีสานหรือจะมาทางกรุงเทพไหมยอมข้างหน้าเนี่ย
เอ่อ อาจจะขยับขึ้นมาตัวทั้งตัวหย่อมนะพอมันตัวหย่อมขยับเนี่ยตัวเอ่อร่องก็ขยับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเพชรบุรีประจวบก็น่าจะมีฝนเพิ่มนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่พรุ่งนี้ นะครับนะประจวบชุมพรประจวบเพชรบุรีแล้วก็ทางภาคตะวันออกนะครับ
เป็นอันว่าสองตัวประสานกันที่นะปะทะกันในนะเพชรบุรีนี่นะ
ครับ ครับแล้วก็มันจะมีตัวอีกอันหนึ่งที่อาจจะเสริมช่วยให้มันมีฝนก็คือไอ้ตัวแนวสอบของลมเนี่ยครับบริเวณระหว่างที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเนาะแล้วก็มีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาอีกตัวการหนึ่งนะอาจจะทำให้ภาคกลางนะครับภาคอีสานตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑล มีฝนเพิ่มในช่วง สามสิบ สามสิบเอ็ด ไปครับ
แล้วตัวการที่มันจะดันข้ามจากตะวันออกไปหาตะวันตกหรือมันจะลงใต้ครับชุดนี้
น่าจะดันจากตะวันออกไปตะวันตกไปทางอันดามันครับ
อ่า
ครับ
นั่นแหละความหวังผม หมายถึงว่าผมก็ เป็นห่วงว่าเพชรบุรีจะก็จะได้น้ำมั่งตอนนี้มันเจ็ดสามแล้วนะในแก่งกระจานนะนะ
ก็ นะน่าจะได้มีโอกาสน้ำเข้าน้ำฝนเข้ามาครับ
ตอนนี้ท้องฟ้าบ้านผมก็รู้สึกว่าจะปิดแล้วแต่ว่ามีฝนสลัวสลัวเบาๆกลางคืนหัวค่ำสองวันแล้วนะ
<chuckles> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะแต่ฝนก็โปรยๆนะพี่หนุ่มน้อยที่กรุงเทพก็เหมือนกันครับครับ
ครับ มันดันแบบนี้เอาละผู้ใหญ่จัดก็อยากมาเช้าก็โทรมาหาผมว่ากำนันแดงวัดเขาแล้วก็นี่นะเกลือของคุณมนัสแม่กองบางจะเก่งเนี่ยเป็นห่วงเขาก็
ครับ อืม
เขาก็กลัวว่าไม่อยากได้ฝนนาเกลือนะ
ครับ ครับ
ก็คงจะหนีไม่พ้นนะชุดนี้นะ
ก็ช่วง นะก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดรุนแรงอะนะแต่ว่ามันอาจจะตกพรำๆนะครับมันก็อาจจะไม่มีแดดน้อยหน่อยครับ
แต่หย่อมก็อย่าลืมว่าหย่อมนี่มันก็ตกมันก็มีจริงเหมือนกันนะมันไม่แล้วจะมีลมไหม
ก็ อาจจะ อาจจะมีลมลมแรงบางบางเวลาครับแต่ว่าฝนหนักน่าจะอยู่แถวแถวอีสานล่างหรือภาคตะวันออก นะครับน่าจะอยู่แนวนี้ครับแต่ว่า
อย่าลืมนะ
อ่า
อย่าลืมนะว่าเคยวันที่ยี่สิบเก้าที่ว่าทั้งลมทั้งเสาไฟลม
ครับครับ
นี่ล่ะคุณสมควรเคยพูดไว้
นะ ครับ
เอาละมีความสุขทุกคนผมก็อยากจะเจอตัวจริงอย่างคุณสมควรที่พูดตรงจริงๆยกย่องเลยขอบพระคุณมากครับ
<chuckles> ครับ ครับ นะครับขอบคุณครับนะติดตามที่ติดตามเนาะ
ค่ะ ขอบคุณคุณอาหนุ่มน้อยจากเพชรบุรี
ครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะพาจะไปเยี่ยมกันนะ
นะคะเอฟซี อ่า ต้องไปเยี่ยมถึงที่แล้วค่ะ
ครับเอ่อช่วงปีก่อนปีใหม่ครับ
ค่ะ สายถัดมาค่ะ คุณเจเจจากสมุทรสาครสวัสดีค่ะคุณเจเจ
ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โหวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
อืมนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแดดมีไหมน้องเจเจ
อืมอืมครับเอ่อเอ่อเจ แสดงว่าวันพรุ่งนี้ก็แบบว่าเริ่มมีฝนฟ้าคะนองใช่ไหมครับ
จะจะเริ่มมีครับเข้ามานะโดยเฉพาะเอ่อ
อืม
กรุงเทพปริมณฑลก็น่าจะมีเข้ามาบ้างนะครับ
อืม
ครับ
แล้วเราจะเออเราจะหยุดเอ่อฝนฝนจะผ่านเออเจ้าหย่อมเนี่ยจะเออจะหมดวันวันวันที่สามใช่ไหมครับ
สามนี้น่าจะเพลาลงแล้วล่ะนะครับอาจจะเจออากาศเย็นที่จะไปเบียดลงมาเนาะแต่ว่าฝนในบริเวณสมุทรสงครามสมุทรสาครยังยังมีอยู่ครับช่วงบ่ายค่ำก็ยังพอจะมีฝนเข้ามาครับ
อืม อืมเป็นลมตะวันออกใช่ไหมครับหย่อมนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นลมตะวันออกเข้ามาครับ
อืมแล้วเออเนี่ยจะดูจะดูจากมวลอากาศเย็นภายในเจ็ดวันเนี่ย มันเออมันมีมีมวลอากาศเย็นแบบว่ามันเล็กน้อยอะครับ
มวลอากาศเย็นช่วงนี้มันกำลังอ่อนครับก็ยังไม่ได้เบียดลงมาแต่ว่าก็จะมีกระเพื่อมอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่สามที่สี่หรือว่าก็ช่วงลอยกระทงนะวันที่ห้านะอาจจะลงมา
อืม อืม
ครับ
อืม
ครับ
เออเนี่ยเนี่ยแต่ว่ามวลอากาศเย็นที่ประมาณประมาณปานกลางนี่ถือว่ายังยังไม่มาใช่ไหมครับ
อ่ายังครับยังยังไม่ได้มาแบบแรงๆเนาะอากาศมันก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่าจะเย็นเท่าไหร่นะครับ
อื
ครับ
มแล้วแล้วจะมีเอ่อจะแบบว่าอาจจะมีแค่เอ่อประมาณประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนเลยใช่ไหมครับ
ก็น่าจะสักกลางเดือนเป็นต้นไปเนาะน่าความเอ่อฝนเนี่ยน่าจะลดลงอากาศก็น่าจะเย็นลงกว่านี้ครับ ถ้าไม่มีตัวอื่นเปลี่ยนแล้วนะครับ
อืม อืม
ครับ
เจเอ่ออยากทราบว่าถ้าหมดถ้าหากหมดฝนจริงๆเนี่ยคือกลางเดือนพฤศจิกาใช่ไหมครับ
ก็ถ้าเป็นภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยน่าจะซาลงนะครับสักสักกลางเดือนพฤศจิกายนแต่ปีนี้เนี่ยก็ยังต้องติดตามอยู่น้องเจเจนะครับเพราะว่าดูอากาศมันค่อนข้างจะมีการเปลี่ยนแปลงครับ
อ๋อ อืมเพราะว่าเจเจก็สมควรครับเจขอเรียกนะครับเนี่ยเจเจเจคาดการณ์อันเนี้ยตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่แล้วอะครับ
ครับ ครับ อืม
เพราะเพราะว่าเพราะเจดูจากอากาศดูอากาศว่าเนี่ย เจเห็นหย่อมเจเห็นหย่อมมาจากแถวเบงกอลครับอะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็
ครับ ครับนะปีนี้
หย่อมอะไรอย่างเงี้ยเห็น
อ่าปีนี้มาแปลกแบบทางอ่าวเบงกอลกลายเป็นมีพายุเนาะปกติช่วงเนี้ยพายุทางอ่าวเบงกอลจะน้อยครับไม่ค่อยมีเกิดขึ้นเท่าไหร่ครับ
เขา ข่าว อืม อืม อืมครับขอบคุณมากครับ
อ่า ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณเจเจจากสมุทรสาครนะคะ
ครับ
สายถัดมาค่ะ คุณสมนึกจากเชียงรายค่ะสวัสดีค่ะคุณสมนึก
อ๋อครับ
ครับสวัสดีครับท่านผอสม
หนาวไหมพี่สมนึกครับ
ค่ะ
ครับเชียงรายก็ก็ยังเย็นอยู่ครับตอนนี้
เย็นอยู่เนาะสิบเจ็ดสิบแปดนี่ได้อยู่เนาะก็ก็ถือว่ายังเย็นแล้วอาจจะได้อาจจะอากาศดีกว่าเพื่อนมั้งนะที่เชียงรายมีฝนไหมครับ
<chuckles>
ใช่ครับ
มีฝนไหม
เมื่อตอนนี้ขอเอาแบบลมอะครับมีลมอะลม
อื
อ๋อมีลมเย็นๆเนาะอืม
ม
ปานกลางแรงก็ไม่ใช่
อ๋อครับ
เบาแต่ว่าเย็นลมเย็นแห้งๆอะ
อารมณ์เย็นแห้งๆเนาะเอออาจจะสัมผัสได้แถวเชียงรายแถวน่านเนาะ ครับ
ครับแล้ว แล้วอยากอยากถามเรื่องฝนที่ว่าจะมา
อ่า ก็
จะเป็นยังไง
ช่วงเอ่อวันที่สามสิบนะทางภาคเหนือเนี่ยน่าจะมีฝน สามสิบหนึ่งสามสิบเอ็ดหนึ่งสองอาจจะถึงสามเนาะอาจจะสามยังคงมีคาอยู่แต่ก็น่าสามนี่น่าจะลดแล้วล่ะครับแต่ช่วงที่จะมีเยอะหน่อยก็อาจจะเป็นสามสิบเอ็ดวันที่หนึ่ง นะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นแนวเอ่อสอบของลมอะครับที่เข้าเข้าหากันบริเวณภาคเหนือตอนล่างเพราะฉะนั้นทั้งแถวเชียงรายทั้งเอ่อน่าน เอ่อเกือบคือภาคเหนือเนี่ยเกือบจะทั้งทั้งจังหวัดนะครับเพียงแต่ว่าปริมาณก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยปานกลางเป็นส่วนใหญ่ครับ
เป็นเป็นฝนพรำพรำ
ครับเป็นฝนพรำๆนะไม่น่าจะถึงกับเป็นตกหนักเป็นอย่างที่ผ่านมานะครับเป็นฝนในช่วงฤดูหนาวนะครับ
อ๋อตั้งสามสี่วันเลยครับ
สามสี่วันนะนะสามสิบเอ็ดอ่าสามสิบสามสิบเอ็ดหนึ่งสองเนี่ยน่าจะมีช่วงเนี้ยครับ
แล้วอุณหภูมิจะลดลงไหมครับ
เอ่อถ้ามีฝนก็น่าจะลดลงด้วยครับจากเอ่ออากาศที่มันเย็นจากความชื้นที่มันเยอะขึ้นนะครับ
แต่แต่ลมไม่มีใช่ไหมครับ
แต่ลมช่วงวันที่สามที่สี่นี่เหมือนมีมวลอากาศเย็นเนี่ยเริ่มซึมลงมาแต่เพียงแต่ว่ากำลังไม่แรงครับอากาศน่าจะเย็นลงอีกครับ
หมายถึงที่ว่าฝนจะตกนี่ไม่มีลมใช่ไหมครับ
อ่ามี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 ลมเล็กน้อยครับคงไม่ได้แรงครับกำลังไม่ค่อยแรงนะครับเป็นฝน
ครับ
พรำๆครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณสมนึกจากเชียงรายนะคะ
ครับ
สายถัดมาค่ะ พี่ออนจากบางปะกงค่ะสวัสดีค่ะพี่ออน
ครับ
สวัสดีค่ะน้องส้มจ๋าสวัสดีค่ะท่านผอสมควร
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ออนครับ
จ้าสวัสดีค่ะน้องส้มเสียงแห้งไปนะน้อง
ครับ อ่าวันนี้น้องส้ม
ใช่ค่ะ ต้อนรับอากาศหนาวเลยค่ะ
บอกน้องส้มบอกรับอากาศ
ใช่ ใช่
<laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงครับ
จ้าจ้า
<laughs> ครับ
ท่านผอค่ะ
ครับ
ไม่มีแดดมาสองวันแล้วเนี่ยตอนนี้ก็มืดครึ้ม
เออ แต่มีลมอยู่ใช่ไหมพี่ออน
แล้วเมื่อวานนี้จ๋า
แต่มีลมอยู่เนาะ
ลม
อ่า
วันนี้ลมนิ่งแต่เมื่อวานเนี่ยลม
อ๋อครับ
แรงมากเลย
ครับ
แล้วตอนเย็นน่ะสามโมงมีฝนโปรย
เออ เนาะ
ยังงงอยู่เลยว่าฝนมายังไงอ่ะ
<laughs> เนี่ยครับมันก็เลย
ใช่แล้ววันนี้จะตกไหมคะ
ครับ เอ่อวันนี้ยัง
อยากได้ หนักๆจ้ะ
อ่าอ๋อยังหนักๆเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับแต่อาจจะมีมาเนาะสายยี่สิบเก้า
จ้ะ
อ่าสามสิบแล้วก็สามสิบเอ็ดครับอาจจะมีแถวแถวกรุงเทพปริมณฑลเรานี่แหละนะครับ
จ้ะ จ้ะเพราะว่าอากาศมันแห้งแต่
ครับ อ่าอากาศมันแห้ง
ว่าเย็นสบายไม่ไม่เย็นมากนะคะ
ครับ ครับ
จ้ะ
ครับ
ก็ขอบคุณท่านผอและน้องส้ม
ครับ
น้องโอเล่น้องเบน
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ออนนี่ก็เป็น
ค่ะ ขอบคุณพี่ออน
เอฟ ซี ประจำเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็
เป็นเอฟ
แต่ว่า
ซี ระดับต้นๆ <chuckles>
นะ นะ ช่วงนี้ก็ยังคงต้องรักษาสุขภาพนะครับอากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอทักทายจากทาง Facebook Live กันบ้างนะคะ
ครับ
คุณกระปุกแดงน้องอุ่นใจทักทายกันเข้ามาคุณไพศาล คุณวิสิตนะคะ สวัสดีค่ะ คุณชนะฐานะนะคะ คุณละอองศรีค่ะ สวัสดีค่ะ ผอ.และทีมงานค่ะ
ครับ
คุณสมพิษ สวัสดีครับ สวีชุมพรมีเมฆมากแล้วจะมีฝนไหมครับ
สวีชุมพรช่วงนี้อาจจะมีเมฆฝนอาจจะน้อยลงไปนะช่วงนี้อาจจะมีอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับฝนตกหนักนะครับ
ค่ะ คุณสมบัติค่ะ สวัสดีครับ นครศรีธรรมราชฝนเยอะไหมครับ
นครศรีนี่ถ้าจะมีก็ยังคงมีโอกาสรับอยู่เนาะมีฝนหนักอยู่ก็คือตั้งแต่สุราษฎร์นครศรีอ่าแล้วก็จริงๆกับชุมพรตอนล่างก็ยังพอมีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณสมพิษนะคะ ทักทายกันเข้ามาคุณชินเกียรติคุณศศิมาค่ะ
ครับ
คุยรอบด้านกับงานกรมอุตุนิยมวิทยาเที่ยงสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณสมควร คุณกรวิการและทีมงานสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ นะ
คุณธนวัฒน์ค่ะ อำเภอหัวไทร นคร
ศรีธรรมราชเนาะ
ศรีธรรมราช
ครับ
มีไหมคะ วันนี้
อ่า นครศรียังมีครับนครศรีสุราษฎร์เนี่ยนะครับวันนี้ก็ดูเหมือนจะยังมีฝนหนักอยู่นะครับ
ก็เหมือน ยังมีบ้างนะคะ ค่ะ คุณนิพนธ์ค่ะ ทักทายเข้ามา สวัสดีค่ะ คุณ เดอะพัทนะคะ ขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะคะ
ครับ
วันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกาแสมสารฝนตกหนักไหมครับ
เอ่อฝนยังมีฝนปานกลางเนาะการกระจายดีนะครับช่วงนี้ยังต้องระวังอยู่เนาะ
ค่ะ
สามสิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ แหลมฉบังฝนลงเม็ดปรอยๆ
อืม
สามวันแล้ว
สามวันแล้วนะ
อ่า สองสามวันแล้ว
ฝนพรำๆนี่แหละเป็นหวัดดีนักนะ
ค่ะใช่
ครับ
คุณศศิมาค่ะ ไม่หนาวมีแต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ครับ
สีดาบ้านโพนทองโคราชรายงานค่ะ
อืม โอ้ นะสีดาก็ฝนยังน้อยอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเจอฝนอยู่นะยังไงฝากเรื่องของกำลังที่กำลังตากข้าวตากกำลังเก็บเกี่ยวเนี่ยครับ
ค่ะ อืมค่ะ
นะ
ค่ะ คุณอภัสราค่ะ วันนี้ระยองเป็นยังไงบ้างคะ ฝนถึงไหมคะวันนี้
เอ่อ ระยองก็ยังคงวันนี้ยังอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับยี่สิบเก้า สามสิบนะครับเดี๋ยวระยองก็อาจจะมีฝนกลับมานะครับ
ค่ะ คุณธีระสวัสดีครับ บ้านแพ้วเมฆมากจะมีฝนให้ชื่นใจบ้างไหมครับ
ก็ยังมีโอกาสอยู่ครับบ้านแพ้วนะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็ตั้งแต่ยี่สิบเก้า สามสิบไปนะครับ
ค่ะ คุณสมชัยค่ะ สวัสดีครับ ท่านผอ.สมควรและทุกท่านของกรมนะครับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ครับ ครับ อืมใกล้ๆเรานี่เอง
จาก อ่า รายงานมาบอกว่าภาพและเสียงชัดเจนครับ
ครับ อ๋อขอบคุณครับนะ
ค่ะ คุณปุณนะคะ กรุงเทพฝนจะตกอีกกี่วันครับ
กรุงเทพเนี่ยอาจจะต้องเจอสภาพอากาศแบบนี้แหละครับฝนโปรยๆนะอาจจะเป็นช่วงโดยเฉพาะตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับกรุงเทพแล้วก็อาจจะมีที่อาจจะหนาแน่นหน่อยก็อาจจะเป็นช่วงสามสิบ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบเอ็ดนะแล้วก็วันที่หนึ่ง สามวันเนี่ย
ค่ะ
นะครับต้องระวังนะครับ
ค่ะ อ่า มุกดาหาร นครพนมค่ะ ถามพร้อมกันเลยอยู่ใกล้ๆกันจะมีฝนไหมคะ
ครับ อืม เอ่อมุกดาหารยังมีฝนอยู่ครับแต่ว่าก็จะเป็นช่วงวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเนาะแต่หลังจากนั้นก็เดี๋ยวมวลอากาศเย็นลงมาแล้วแล้วก็จะฝนก็จะลดลงอีสานบนครับ
ค่ะ คุณอนันต์ค่ะ ทักทายกันเข้ามานะคะ คุณกันนิกาลพบุรีมีฝนไหมคะ
ครับ ลพบุรีเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะน่าจะเริ่มมีฝนเข้ามานะแต่ก็เป็นฝนปานกลางเรียกว่าปานกลางนะครับ
ค่ะ คุณสุภาลิศค่ะ พระสมุทรเจดีย์เย็นนี้พอจะมีฝนบ้างหรือเปล่าคะ
ฝนโปรยๆครับน่าจะมีฝนหยุ่มๆนะไม่น่าจะถึงตกหนักครับ
ค่ะคุณสมชัยนะคะ
ครับ
ทักทายเข้ามาขอบคุณในข้อมูลครับ ท่านผอ.
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ คุณประดับดาวนะคะ สวัสดีค่ะ จังหวัดชัยภูมิ อากาศเย็นพอดี จะมีฝนตกอีกไหมคะ
อ่า ยังยังมีอยู่นะชัยภูมิโคราชนะครับวันนี้ยังเป็นพื้นที่ที่ยังมีฝนเล็กน้อยนะครับแต่พรุ่งนี้น่าจะเพิ่มมากกว่านี้นะนะครับ
ค่ะ ค่ะ อุบลค่ะ เป็นยังไงบ้างคะอุบล
ครับอุบลก็เช่นกันเนาะน่าจะเริ่มที่อุบลนี่แหละจริงๆอุบลก็เมื่อวานนี้ก็มีฝนเข้ามาแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนพรำๆนะครับไม่ได้ถึงตกหนักครับ
ค่ะ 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 โคราชค่ะ ช่วงนี้มีฝนไหมคะ
โคราชพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะเริ่มมีวันนี้ก็อาจจะมีช่วงเย็นค่ำเนี่ยอาจจะมีอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ กทมค่ะ จะมีฝน สามสิบถึงหนึ่ง พฤศจิกาไหมคะ
อาจจะมีครับมีนะครับช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เรียกว่าเอ่อกระลมลมทั้งมวลอากาศเย็นที่มาจากเอ่อจากจีนเนาะแผ่ลงมาแล้วก็รวมทั้งร่องทั้งหย่อมความกดอากาศต่ำขยับเข้ามาใกล้
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นบ่ายค่ำไหมคะผอ.หรือว่าเป็นช่วงกลางวัน
นะครับ ก็น่าจะเป็นได้ทุกทุกช่วงครับแต่มีโอกาสนะครับเมฆเยอะนะช่วงนี้ครับ
อ่าทุกๆช่วง ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณสุบันนะคะ อุตรดิตถ์วันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด จะมีฝนไหมครับ
มีมีฝนนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นกังวลนะ เป็นฝนโปรยๆนะครับ อาจจะมีบางจุดที่อาจจะมีตกหนักอยู่นะครับ
ค่ะ คุณคมสันโดษค่ะ โพนทองร้อยเอ็ดไม่มีแดดมาสองวันแล้ว
ครับ นะเมฆเยอะเนาะ
ค่ะ
อืม ช่วงนี้ทางอีสานก็รู้สึกว่าทางแถวแนวชายฝั่งเวียดนามเนี่ยมันก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่นะครับ
ค่ะ คุณอินทรีค่ะ บอกว่าให้แนะนำแอปในการดูพยากรณ์อากาศหน่อยค่ะ
ครับ
เนื่องจากทำสวน การ
อ๋อ
อยากดูฝนฟ้าอากาศมีผลต่อการทำงานมาก
ครับก็ ที เอ็ม ดี พยากรณ์เนาะ อันนี้ก็สามารถเข้าไปโหลดนะ
ค่ะ
ใน
ค่ะ
ทั้ง
Android แล้วก็ iOS นะคะ
Android แล้วก็ iOS นะครับ
เสิร์ชหาคำว่า
ที เอ็มดีพยากรณ์นะครับ
ทีเอ็มดีพยากรณ์นะคะ เว็บไซต์จะขึ้นตามหน้าจอนะคะ
ตามหน้าจอนี้เลย
น้องเบนขึ้นให้แล้วนะคะ จะเป็น ที เอ็ม ดี สีเขียวๆนะคะแล้วก็
นะครับ อันนี้ก็เป็นปรับปรุงล่าสุดเนาะ
อ่า
ครับ ก็จะมีข้อมูลที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะทั้งพยากรณ์อากาศ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันนะครับ
ค่ะ ค่ะก็
ครับ ลองดูนะครับ
ค่ะ ท่านอื่นๆสามารถโหลดติดเครื่องไว้ได้นะคะ
นะนะครับเป็นข้อมูลจากของกรมอุตุนิยมวิทยา
อยากดูจะได้รู้ อ่าใช่ค่ะ
นะครับ
จะได้เวลาเช็คว่า อ่า มี fake news หรือเปล่าเข้าดูกรมอุตุ
นะ
อันนี้ชัวร์ๆค่ะ
ครับ ครับ
โอเคค่ะ ผอ.คะสาม
ครับ
นาทีสุดท้ายค่ะยี่สิบสี่
ครับ
ชั่วโมงต่อจากนี้ค่ะ เราจะต้องเฝ้า เฝ้าระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยก็คงจะต้องระวังเรื่องของฝนนะอาจจะยังมีอยู่นะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ของทางภาคอีสานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งภาคตะวันออกก็อาจจะเริ่มมีฝนเข้ามาบ้าง แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถึงกับตกหนักนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ต้องติดตามก็คือตั้งตามที่ประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ช่วง ยี่สิบเก้า ถึงวันที่สอง ยี่สิบเก้า ตุลาถึงวันที่สอง พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวทั้งตัวหย่อมความกดอากาศต่ำและตัวร่องมรสุมรวมทั้งมวลอากาศเย็นที่พยายามจะแผ่ลงมาปกคลุมเนี่ยอาจจะทำให้สภาวะอากาศของบ้านเรานี่เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ติดตามอาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่ก็อาจจะมีตกหนักได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ หลายคนเดี๋ยวจะบอกเข้าหน้าหนาวแล้วทำไมยังมีฝนนะนะก็แจ้งชี้แจงว่าปัจจัยที่ทำให้ฝนก็จะมีตัวแปรที่สำคัญอยู่ สองสาม ตัวแปรนะครับ อากาศอากาศจึงมีความเปลี่ยนแปลงในช่วงประมาณช่วง ยี่สิบเก้า ตุลาถึง สอง พฤศจิกายนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมรับมือแล้วก็เตรียมความพร้อมนะ
อ่า
อย่างน้อยก็คือดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่มีทั้งฝนทั้งอากาศเย็นนะครับ ส่วนพี่น้องภาคใต้ก็จริงๆช่วงนี้พี่น้องภาคใต้ก็คงไม่ได้กังวลนะครับ ฝนก็มีตามฤดูกาลนะครับ อาจจะมีฝนเพิ่มเข้ามาก็อย่างเช่นภาคใต้ตอนบนอย่างเช่นเพชรบุรีประจวบชุมพรแต่คลื่นลมก็ยังไม่ได้แรงมากนักนะครับ
ค่ะ
ยกเว้นในบริเวณที่มี พายุฝนฟ้าคะนองนะครับ คลื่นอาจจะสูงกว่านอกนั้นก็ยังสามารถท่องเที่ยวได้นะครับ ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ แต่ก็ระวังช่วงบ่ายๆก็อาจจะยังมีฝนรบกวนอยู่ครับ
ค่ะ แล้ว เจ็ด วันข้างหน้าค่ะ อากาศบ้านเราค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างคะผอ.
ส่วนเจ็ด วันข้างหน้าเนี่ยก็อย่างที่เรียนนะครับ จากที่วันที่ เก้า ถึงวันที่ เอ่อ ยี่ ยี่ เอ่อ ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า นะครับ ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ฝนก็จะมีเป็นช่วงที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เรื่องของฝนนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือวันที่ สาม ถึงวันที่ประมาณวันที่ เจ็ด ที่ แปด เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมองว่าลักษณะของฝนที่เกิดขึ้นในบ้านเราก็จะเริ่มลดลง เหมือนกับมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมนะครับ เพราะฉะนั้นมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องนั่นก็คือช่วงวันที่
ค่ะ
ห้า ที่ หก เนาะ อาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่าปกติแล้วก็จะเป็นเทศกาลลอยกระทง
อา
นะ ช่วงนั้นก็ดูแล้วแนวโน้มฝนก็อาจจะภาคเหนืออีสานตอนบนน่าจะโชคดีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าภาคกลางก็อาจจะมีฝนรบกวนอยู่บ้างนะ ยกเว้นภาคใต้เท่านั้นเองที่อาจจะมีฝนที่ค่อนข้างจะดูชัดเจนนะว่าภาคใต้อาจจะมีฝนเพิ่มนะครับ ส่วนในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะครับ มวลอากาศเย็นก็น่าจะลงมาถึงแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นฝนในภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานก็น่าจะลดลงบ้าง ยกเว้นอาจจะเป็นอีสานภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกบ้างในบางพื้นที่นะครับ อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมาอัปเดตสถานการณ์กันอยู่เรื่อยๆครับ
ค่ะ ก็ติดตามจากเว็บไซต์ของกรมกองกองพยากรณ์อากาศนะคะ
ครับ
แล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยานะคะแล้วก็อัปเดตในทุกๆวันนะคะ
ครับ ครับ
ก็ท่านผู้ฟังสามารถติดตามได้ตามเว็บไซต์ทั้งเว็บไซต์ Facebook
ครับ ช่องทางสื่อสังคมต่างๆนะครับ
มีเอ็กซ์อาร์ทุกช่องทางโซเชียลเลยนะคะ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามได้นะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ ก็หมดเวลาของรายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณผอ.สมควรมากๆนะคะที่มาอัปเดตข้อมูลพยากรณ์อากาศแล้วก็อากาศในวันนี้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณทีมงานวันนี้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังค่ะ สามารถติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ค่ะ วันนี้ค่ะ ดิฉันส้มโอกรวิการและทีมงานขอลาไปก่อน มีความสุขทุกท่านค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมอุตุนิยมวิทยา รู้เร็ว รู้ทัน รู้ป้องกันภัยธรรมชาติ